แม่นมาก ฟังให้จบ เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิต ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ลัคนาราศีเมษกำลังอยู่ในจุดพีคที่สุดของปี ไม่ใช่แค่ดวงดีแต่เป็นดวงพุ่งแรงขั้นมหาเศรษฐี เมื่อเทวดาประจำตัวเคลื่อนผ่านเรือนโชคลาภ พลังบุญเก่าที่เคยสะสมไว้เริ่มแสดงผลแบบทันตา มีคนเคยทำบุญถวายทองคำแท่งเมื่อสิบปีก่อน วันนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งรับเต็มๆ เก้าสิบเก้า ล้านบาท โดยไม่ได้ฝัน ไม่ได้คิด และไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ตามเลขใคร แต่เป็นเลขที่มาจากเสียงกระซิบเบาๆกลางดึก เสียงที่ว่า ซื้อนะลูกเลขนี้จะเปลี่ยนชีวิต เขาตื่นขึ้นมาทั้งขนลุกและน้ำตาไหลแบบไม่รู้ตัว ด้วยความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาผู้ปกปัก จึงทำตามโดยไม่ลังเล และผลก็คือ เก้าสิบเก้า ล้านเข้าบัญชีภายในพริบตา คุณอาจไม่เชื่อ แต่คำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ เคยกล่าวไว้เมื่อสองปีที่แล้วว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีคนดวงเปิดแบบสุดขีด บุญเก่าส่งผลชัดเจนเทวดาเปิดเส้นทาง และผู้มีกรรมเก่าที่หมดจะได้รับเงินแสนล้านแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่เพียงเท่านั้น หมอดูตาบอดบาบาวังก้าผู้ล่วงลับจากบัลแกเรีย ก็เคยทำนายไว้ว่า จะมีดวงแห่งพระจันทร์เปลี่ยนโชคของผู้กล้า และไฟจากฟ้าจะทำให้ผู้ศรัทธากลายเป็นมหาเศรษฐี และดาวพฤหัสบดี ตอนนี้โคจรทับเรือนลาภของชาวเมษพอดิบพอดี นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือจังหวะจักรวาล ที่ทั้งเทวดาพญานาคและแรงบุญเก่า ร่วมกันส่งเสริมให้ชีวิตของคุณทะยานขึ้นฟ้า ใครที่ฝันเห็นงูใหญ่พญานาคพ่อปู่แม่ย่าหรือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ใครที่ได้กลิ่นหอมกลางดึกหรือได้ยินเสียงปลุกตอนตีสาม เชื่อเถอะครับคุณกำลังได้รับสัญญาณที่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา หยิบลอตเตอรี่ใบแรกที่มือแตะแล้วรู้สึกขนลุกไว้ให้ดี เพราะนั่นอาจเป็นประตูแห่งโชคลาภที่เทวดาเปิดให้เฉพาะคุณ และถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมดวงคุณถึงไม่ขึ้นมานานเหลือเกิน ชีวิตมีแต่ติดขัดเรื่องเงินไม่เคยพอใช้ อย่าเพิ่งท้อเพราะเดือนนี้คือจุดกลับตัวครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตคุณ เพียงแค่เชื่อในพลังแห่งบุญและฟังเสียงภายในใจให้ดี เพราะเมื่อบุญเก่าเปิดผลเมื่อใด ต่อให้ไม่มีอะไรในมือคุณก็จะได้ทุกสิ่งโดยไม่ต้องขอ และสำหรับราศีเมษโดยเฉพาะ ดวงโชคลาภกำลังร้อนแรงที่สุดในรอบเจ็ดปี คุณอาจเป็นคนที่ได้ เก้าสิบเก้า ล้านคนต่อไป อย่าลืม ฟังให้จบแชร์ให้เพื่อนแล้วตั้งจิตไว้ให้ดี เพราะเทวดาอาจกำลังรอเวลามอบโชคให้คุณอยู่แล้ว ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกุม ดวงด้านสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังบุญเก่าเริ่มปรากฏชัด ในลักษณะที่แฝงพลังเปลี่ยนแปลงลึกซึ้งโดยที่บางครั้งคุณอาจไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลปกติช่วงเวลานี้ดาวหลายดวงที่เกี่ยวข้องกับความลับความเชื่อและพลังงานนำธรรมโคจรสัมพันธ์กับจุดที่ซ่อนเร้นในพื้นดวงของชาวกุมอย่างมีพลังดาวพฤหัสบดียังคงโคจรอยู่ในเรือนแห่งบุญกรรมบารมีและความเชื่อมโยงกับมิติสูงส่งผลให้พลังแห่งบุญเก่าที่เคยทำไว้เริ่มย้อนกลับมาช่วยผลักดันในชีวิตอย่างเงียบงาม โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภแบบไม่คาดฝัน หรือได้รับการช่วยเหลือในวินาทีสุดท้ายจากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีทางรอด พลังงานจากบุญเก่าที่เคยสร้างไว้ในอดีต เช่นการเคยช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากเคยถวายสิ่งของสำคัญต่อพระสงฆ์หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่การให้โอกาสคนที่ไม่มีใครช่วยล้วนสะท้อนกลับมาในลักษณะที่เป็นแรงอุ้มชู บางคนอาจพบเหตุการณ์ที่พลิกจากร้ายเป็นดีแบบเหนือความคาดหมาย เช่น เกือบสูญเสียทรัพย์แต่กลับกลายเป็นได้รับโชคสองชั้น หรือเจอสถานการณ์อันตรายแต่รอดมาอย่างปาฏิหาริย์โดยมีตัวช่วยแบบไม่คาดฝันเข้ามาเกี่ยวข้อง อีกทั้งในเดือนนี้จิตของชาวกุมจะมีความเชื่อมโยงกับพลังภายในสูงขึ้นมีลางสังหรณ์แม่นยำฝันเห็นสิ่งที่เกี่ยวกับอดีต หรือผู้มีบุญคุณ และรู้สึกได้ถึงแรงสนับสนุนจากสิ่งที่มองไม่เห็นการไปกราบไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นวัดเก่าโบราณสถาน หรือแม้กระทั่งการบูชาพระประจำตนจะส่งผลให้ดวงเปิดความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาโอกาสด้านการเงินการงานและโชคลาภเข้ามาอย่างไม่ต้องออกแรงมากเหมือนที่ผ่านมา บางคนอาจได้รับทรัพย์จากทางไกลเช่นมรดกทรัพย์สิน จากคนที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานหรือได้รับข่าวดีเรื่องการลงทุนที่เคยล้มเหลวกลับมาสำเร็จอย่างไม่คาดคิดดวงรับโชคใหญ่ในเดือนนี้มาจากพลังของบุญที่ไม่ได้หวังผล ในอดีตซึ่งเริ่มเปิดผลผ่านจังหวะของจักรวาลที่สอดคล้องกันพอดี หากใครเคยฝันถึงครูบาอาจารย์พระหรือผู้ล่วงลับในตระกูลนั่นคือสัญญาณว่าเขากำลังสื่อสารเพื่อบอกว่าถึงเวลาที่บุญเก่าจะส่งผลให้มัน ตั้งจิตอธิษฐานรับแรงบุญเหล่านั้นด้วยใจบริสุทธิ์การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรในเดือนนี้ก็เป็นอีกช่องทางที่ช่วยเปิดทางแห่งโชคลาภให้ไหลเข้ามาได้อย่างราบรื่นมากขึ้น แม้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องนามธรรมแต่ในระดับของพลังจักรวาลจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีสัมพันธ์กับจุดกรรมในดวงของคุณแบบนี้แทบไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้งหนึ่งในรอบหลายปีเท่านั้นคุณจะรู้สึกว่าบางสิ่ง กำลังจัดเรียงใหม่ ให้อย่างลับๆเพื่อพาคุณเข้าสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่งความสำเร็จและความสงบใจในเวลาเดียวกัน อย่าประมาทความฝันที่ดูชัดเจนความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้หรือเหตุการณ์เล็กน้อยที่เหมือนใครบางคน มากระซิบ หรือส่งสัญญาณคุณอาจพบว่ามีการพบเห็นเลขซ้ำๆสถานที่เดิมซ้ำๆหรือคำพูดจากคนแปลกหน้าที่เหมือนพูดถึงชีวิตคุณสิ่งเหล่านี้คือการเปิดคลื่นของการสื่อสารจากมิติที่สูงกว่าและหากคุณรับฟังด้วยใจสงบมันจะนำพาคุณไปสู่การตัดสินใจที่ถูกทาง โชคลาภในเดือนนี้อาจมาในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินก้อนทันทีเสมอไปแต่อาจมาในรูปแบบ การเปิดโอกาส เช่นได้พบคนที่ชี้ทางได้ข้อมูลสำคัญก่อนใครหรือได้แรงดลใจที่นำไปสู่รายได้ในอนาคตจึงไม่ควรมองข้ามสิ่งเล็กน้อยที่ดูไม่เกี่ยวกันเพราะทั้งหมดคือส่วนหนึ่งของโชคใหญ่ที่กำลังเริ่มต้นก่อรูปอย่างเงียบๆเพื่อเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณไปอย่างถาว